สวัสดีเพื่อนๆชาว BarracudaStocks วันนี้เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับโปรแกรม Staking Genius Yield Version 2 กันค่ะ เดิมทีโปรแกรม Staking ของ Genius Yield Version 1 นั้นเริ่มต้นเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ซึ่ง GENS Token กว่า 20 ล้านตัวได้ผ่านโปรแกรมนี้ และ 2.5 ล้าน Gen Reward ได้ถูกเคลมจาก Staker ในขณะที่โปรโตคอลของ Genius Yield ได้พัฒนาต่อไป และจำเป็นต้องไฮไลท์ในช่วงเวลาปรับเปลี่ยนคือเวอร์ชัน1 ที่เป็น APY Reward แบบคงตัว จะสิ้นสุดลงในวันที่ 28 เมษายน และเริ่มโปรแกรมใหม่เวอร์ชัน2 ในวันที่ 3 พฤษภาปีนี้ โปรโตคอลในเวอร์ชัน2 จะมีทางเลือกในการ stake แบบ Flex โดยโทเก้น GENS จะไม่ถูกล็อก สามารถทำกลยุทธ์การซื้อขาย DeFi ที่ซับซ้อนมากขึ้น แต่ยังคงได้รับ Reward โปรแกรม Staking เวอร์ชัน2 จะรวมตัวได้อย่างไร้ปัญหากับ DEX Fee Sharing Program ให้คนถือ GEN ได้มีตัวเลือก Reward จะมาจาก 20% ของค่าธรรมเนียมที่เก็บจาก DEX และสามารถเก็บโทเก้นตัวอื่นที่เทรดบน DEX ได้ด้วย เพื่อให้คนมีส่วนร่วมในโปรโตคอล 1.5 ล้าน GEN จะถูกแจกจ่ายไปกับ Staker เป็น Passive Reward จากตารางโครงสร้างของ Reward จะมีทั้ง Stake แบบ Flex ไม่ล็อก และ Stake แบบล็อก ซึ่งเลือกได้ตามความพึงพอใจของ Staker ถ้ายังสงสัยว่าคำนวณ Reward จากไหนให้ดูจาก Multiplier นะคะ ที่จะดูสูงขึ้นแปรผันโดยตรงกับระยะเวลาและการมีส่วนร่วมในโปรโตคอล Genius NFT และ Mascot NFT ยังคงเป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศของ Genius Yield ใช้เพิ่ม APY และ Utility ให้กับผู้ถือ GENS กำหนดการ Stake NFT เหลือเวลาถึง 31 ธันวาคม ปลายปีหน้า หากไม่แน่ใจในการใช้สิทธิ์ NFT ให้ลองเช็คเวลาที่เหลือของ NFT จากลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ วันนี้ขอปิดท้ายคลิปด้วยการเตือนว่าข้อแรกอย่าลืม Stake Genius หรือ Mascot NFT ภายในวันที่ 1 มกราคมอีก 2 ปี ข้อที่ 2 คือ Reward จะอยู่ในรูปแบบ GENS เจอกันในคลิปหน้าพร้อมข่าวดีที่ทางทีม BarracudaStocks จะมาประกาศให้ลูกเพจและผู้ติดตามได้รับรู้ใน Facebook และ YouTube กันค่ะ หากใครมีข้อสงสัย drop DM มาได้ใน Facebook นะคะ